อะระหังสัมมา
สัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าซึ่งเป็นที่พึ่งที่นับถือของเราทั้งหลายพระองค์เป็นพระอรหันตรัสรู้ชอบเองแล้วละกิเลสขาดจากสันดานกับทั้งวาสนาเป็นผู้ไม่หลงมีความไม่หลงเป็นธรรมดาตรัสรู้อริยสัจสี่แจ้งประจักษ์โดยลำพังพระองค์เองตรัสรู้ชอบไม่วิปริสอนผู้อื่นให้ตรัสรู้ได้ด้วยเราทั้งหลายขอนมัสการกราบไหว้พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าอะระหังสัมมาสัมพุทโธพระองค์นั้นมีพระสถูปและพระพุทธรูปนี้เป็นพยานบุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโต
ภะคะวตาธัมโม ธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วแสดงหนทางอันดับกิเลสและกองทุกข์ให้ผู้ปฏิบัติตามถึงความสิ้นทุกข์ได้โดยชอบเราทั้งหลายขอนมัสการธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วธัมมังนามัสสามิ
สุปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ หมู่สงฆ์สาวกที่พระผู้มีพระภาคเจ้าสอนให้ปฏิบัติดีแล้วได้ปัญญาตรัสรู้อริยสัจสี่ทำกิเลสในสันดานให้สิ้นไป ตามกำลังอริยมรรคที่ได้เกิดขึ้นแล้วในสันดานตนความละกิเลสได้จริงเป็นการปฏิบัติชอบแท้เราทั้งหลายขอนอบน้อมหมู่สงฆ์สาวกที่พระผู้มีพระภาคเจ้าสอนให้ปฏิบัติดีแล้วสังฆังนามามิ
นะโม ตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตังโฆปนา
ภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิติสัตโดอภุคโต อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโด อนุตตโรปุริสดัมมสารติสัทธาเดวมนุสานังบุตโธภะคะวาติ
อุทวรหันต
วรตาดิคุณาภิยุโต สุทาภิยานกรุณาหิสมาคตโต โมเทสิโยสุชนะตังกมลังวสุโร วันดามหังกมล ศิรสาชิเนดังบุโทโยสาภปานินางสารนังเคมมุตตมังปาธมานุสติทานังวันดามิตังสิเรนะหังบุทธาสาหสมิดาโสวาบุโทเมสามิกิสโร บุโทดุคาสคาตาจาวิทาตาจหิตาสเม บุทธาสาหังนิยาเดมิสาริรันชีวิตันจิดัง วันดันโตหังจริสามิบุทธาเสวสุโพธิตัง นาทิเมสรนังอัญญังบุโทเมสรนังวรังเอเตนะสาจวาเชนะวาเตยังสาตุสาสเน บุทังเมวันนามาเนนายังปุญญังปสุตังอิทาสาเบปิอันตรายามิมาเหสุงตัสสะเตยสา กายนวาจายวเจตสาวาบุเทกุกมังปะกตังมยายังบุโธปฏิคานหาตุวจยันตังการันตเรสังวริตุงวบุเท
สวากขาโต
ภะคะวตาธัมโมสันนิธิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโบวินโยหิติ
สวากขาตตา
ดิกุณโยภาวะเสนาเสโย โยมาคาปะกาปริยติวิโมขเพโดธัมโมกุโลกปตนาตดาธาริธาริวันนามหังตมหรังวรธรรมเมตังธัมโมโยสาปปานินังสารนังเขมมุตตมังดุติยานุสติทานังวันนามิตังสิเรนะหังธัมมาสาหสมิดาโสวาธัมโมเมสามิกิสโร ธัมโมดุคาสภาตาจาวิทาตาจหิตสเม ธัมมาสาหังนิยาเดมิสาริรันชีวิตันจิดัง วันดันโตหังจริสามิธัมมาเสวสุธัมมตังนาทิเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวรังเอเตนะสาจวาเชนะวาเตยังสาตุสาสเน ธัมมังเมวันนามาเนนายังปุญญังปสุตังอิทาสาเปปิอันตรายาเมมาเหสุงตาสเตชะสา
กายเยนวาจายวเจตสาวาธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายังธัมโมปฏิคันหาตุวจยันตังการันตเรสังวริตุงวะธัมเม
สุปฏิปันโน ภะคะ
วะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
ยาทิทังจตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคาลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนยโยปาหุนยโยทักขินยโยอัญชริการณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ
สัทธมโชสุปฏิ
ปฏิคุณาธิยุโต โยธาปิโทอริยปุคาลาสังฆเสโท สีลาติธรรมปวราสยกายจิตโต วันนามหังตมริยานาคนังสุสุดังสังโฆโยสาภปานินังสรณังเขมมุตตมังตาติยานุสติทานังวันดามิตังสิเรนะหังสังฆาสาหสมิดาโสวาสังโฆเมสามิกิสโรสังโฆดุคาสคาตาจาวิทาตาจาหิตาสเมสังฆาสาหังนิยาเดมิสาริรันชีวิตันจิดัง วันดันโตหังจริสามิสังฆาโสปฏิปันนตัง นาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสาจวาเชนะวัตเตยังสัตตุสาสเนสังฆังเมวันนามาเนนายังปุญญังปัสสุตังอิทา สาเบปิอันตรายาเมมาเหสุงตัสเตยสา
กายนะวาจายะวเจตสาวา สังเคกุกมังภะกตังมยายัง สังโฆปฏิคันหาตุวจยันตัง กาลันตะเรสังวริตุงวาสังเค
นะโมตัสสะ